พระอุปัชฌาย์ปาราชิกแล้วไปนั่งอุปัชฌาย์แล้วพระที่บวชจะเป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคือจริงๆ การบวชเนี่ยคือจริงๆการบวชโดยเฉพาะของเราเนาะเราถือว่าเราอยู่เขตปัจจันตชนบทการบวชโดยคณะสงฆ์ห้ารูปเป็นสำคัญการบวชถือคณะสงฆ์เป็นสำคัญไม่ได้ถือแค่อุปัชฌาย์เป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้อุปัชฌาย์ต้องปาราชิกแต่ถ้าพระที่นั่งอันดับ รูปอื่นๆเกินห้ารูปไม่ได้ทราบไม่ไม่นับไม่นับอุปัชฌาย์ที่ต้องปาราชิกนะ ที่เหลือเกินห้ารูปและห้ารูปนั้นก็ไม่ได้มีส่วนรับรู้ถึงการต้องปาราชิกของพระอุปัชฌาย์ก็คือไม่มีใครรู้ว่าพระอุปัชฌาย์ไปแอบไปแอบ something กับมันมันมันเคสสีกากอบอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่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 รู้ว่าอุปัชฌาย์ไปแอบ something กับสีกากอบก็คิดว่าเออท่านยังเป็นอ๋อท่านยังเป็น เป็น เป็นอุปัชฌาย์เต็มร้อยอยู่ถ้าไม่ได้มีเรื่องเสื่อมเสียอะไรอย่างนี้แล้วพระก็เกินห้ารูปภาษาบาลีท่านเรียกว่าปักกตตะภิกษุปักกตตะภิกษุก็คือภิกษุที่ยังมีศีลครองศีลอยู่ แต่หายากหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะนั่นแหละ เออเกินห้ารูปกุลบุตรที่อุปสมบทก็ถือว่าเป็นการอุปสมบทขึ้น อุปสมบทขึ้นก็คือเป็นภิกษุถูกต้องตามพระธรรมวินัยการอุปสมบทนั้นก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จ ก็นับห้ารูปอะนะฉะนั้นก็เวลาบวชพระก็นิมนต์ให้มันเยอะๆไว้แล้วกัน นิมนต์ให้มันเกินห้ารูปไว้ สักสิบรูป สักสิบรูป เผื่อไว้ แต่สิบรูปนี้ต้องไม่รู้กันนะไม่ใช่สิบรูปนี้แม่งปาราชิกหมดเลยแล้วก็รู้กันหมดว่าปาราชิก <laughs> อย่างนี้ก็บวชไม่ขึ้นนะ อย่างนี้ก็บวชไม่ขึ้นนะมันต้องเป็นเคสที่ไม่รู้จริงๆว่าพระอุปัชฌาย์ใช้กรณีเดียวกันหมดนะทั้งคู่สวดทั้ง คู่สวดที่เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอนุสาวนาจารย์ก็คือ นับหมดนับหมด ใช้ใช้ใช้กรณีตัดสินแบบนี้หมดก็คือถ้าพระที่นั่งอันดับไม่ได้ทราบว่าท่านเหล่านั้นต้องปาราชิกแล้วก็มีพระที่เป็นภิกษุสมบูรณ์เกินห้ารูป คนที่บวชก็ถือว่าเป็นภิกษุโดยสมบูรณ์ เออก็สุ่มใช่เขาถึงมีการนิมนต์พระแต่โดยปกติส่วนใหญ่ก็ก็ไม่ได้นิมนต์เนาะเขาก็เอาพระวัดเดียวเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูยากมันดูยากจริงๆเอ่อศาสนาพุทธถือเรื่องเจตนาเนาะ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกเพราะว่าถ้าเราคิดมากเราก็จะแบบไม่สบายใจไงเวลาเราบวชแล้วเราก็จะไม่สบายใจไม่อะไรเราก็ถือว่าเราบวชถูกต้องให้คิดซะว่าเราบวชบวชถูกต้องตามพระวินัยทุกอย่างทำพิธีทุกอย่างถูกต้องมีการสวดกรรมวาจาสวดเรียกตัวเข้าสู่หมู่สงฆ์อะไรแล้วเราบวชแล้วเราถือมีสมณะสัญญาละแต่อย่างเต็มที่เรารักษาศีลเราได้ของเราเต็มที่ละ ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปนั่งคิดระแวงว่าพระมานั่งอันดับปาราชิกกี่รูปอะไรกี่รูปมันมันเหลือวิสัยที่เราจะไปคิดเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอก ขอแค่เราบวชด้วยศรัทธาแรงกล้าที่เราอยากจะเข้าไปบวช ไปไป อบรมบ่มเพาะตัวเราอะไรตัวเราแล้วเราบวชเข้าไปแล้วเรารู้แล้วว่าเราเป็นภิกษุเรามีศีลเท่าไหร่เราต้องสำรวมรักษาระวังอะไรแค่นั้นพอแล้วค่ะเราก็เป็นพระแบบสมภาคภูมิแล้ว เรื่องอื่นไม่มีใครรู้หรอกใครจะไปนั่งอย่างใจใครได้ล่ะว่าที่มานั่งเนี่ยปาราชิกไปกี่รูปไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอก ไม่ต้องไม่ต้องไปคิด แค่ว่าเออเราบวชไปแล้วเรามีความรู้สึก รู้สึกว่าเราเป็นพระอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็รักษาศีล ทำตามขั้นตอนถูกต้องทุกอย่างที่พระวินัยว่าไว้ อะไรว่าไว้ แค่นี้ก็พอแล้ว